มานั่งครับ
นวดขาใหญ่เลยเนี่ย
นวดขาใหญ่เลย
นวดขาใหญ่เลย
นะฮะ ก็
ผ่านพ้นไปในช่วงนี้
ผ่านพ้นไปครับกับสถานอากาศขาดรักฮะ
ครับ
เป็นเพลงที่ป๋าฝึกให้แรกๆเลย
ครับ
แล้วก็เพลงนี้เอื้อนเป็นครั้งแรกก็เพราะเพลงนี้เลย
ใช่ไหม
ท่อน ทำไมเนาะลูกทับฟ้า ในลูกแรกในชีวิตที่ได้
ลูกแรกในชีวิตเลยลูกสะบัดเนี่ยนะ
ใช่ ลูกสะบัดเลยลูกแรกเลย
ลูกสะบัดเลย
แล้วป๋าก็ย้ำย้ำอย่างนั้นเลยย้ำจนเจ็บคอย้ำเรื่อยแหละ
เพราะฉะนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วให้ป๋าร้องเองฮะ ขอบคุณครับ
<laughs> จะบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นทางด้านของพิธีการนะครับในระหว่างนี้ขอเรียนเชิญนะครับพ่อต่ายแม่อังครับแล้วก็น้องแพทริกขึ้นบนเวทีครับเรียนเชิญครับ นะครับ เรียนเชิญนะฮะ ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เข้าพิธีการสักครู่หนึ่งนะฮะเข้าพิธีการสักครู่หนึ่งนะครับ
เข้าพิธีกรสักครู่หนึ่งฮะ
พิธีการสักครู่หนึ่งเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพ่อนะฮะสักครู่หนึ่งครับคุณแม่สักครู่นะครับ
มา ครับผม
สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยว พิธีการสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวพอจากเสร็จพิธีการปุ๊บก็มอบรางวัลกันแบบยาวๆ
ได้เลยฮะ
นะครับผม
เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะฮะ
วันนี้หล่อสวยเป็นพิเศษนะครับเหมือนมางานแต่งไงไม่รู้นะฮะวันนี้
ครับ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ พ่อต่ายแม่อังแล้วก็น้องแพทริกนะครับ
ครับ
ประกบนะครับประกบนะประกบ
ตรงนี้ครับฟังแม่ตรงกลางเลยฮะโอเคโอเค
โอเค วันนี้นะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อ
ครับผม
นะครับมีเค้กพิเศษมาด้วยนะครับอยากให้ทุกคนได้ร้องเพลง Birthday
Birthday ครับ
พร้อมกับน้องไลอัน
ได้ครับ
พร้อมกับหัวหน้านะฮะร้องให้พ่อต่ายพร้อมกันเชิญครับ
ครับผม 1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ในฐานะที่ลูกชายคนโตแล้วก็เป็นลูกชายที่รักนะครับของแม่ๆทุกคนอย่างนี้ ให้น้องไลอันอวยพรให้คุณพ่อนิดหนึ่ง
ครับปีนี้ป๋าอายุ54แล้วในตลอดชีวิตของป๋าเนี่ย เรียกได้ว่าไม่เคยได้พักเลย นะฮะ เรียนมาก็ทำงานเข้ากรุงเทพก็โดนเขาหลอกอีก
ครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผู้หญิงหลอกโดนคนอื่นเขาหลอก
ไม่ใช่แม่อังไม่ใช่แม่อังแน่นอน
ใช่ ไม่ใช่ไม่อังอันนี้เขาหลอกทุกวันอยู่แล้ว ก็ทำงานขับวินจนแขนน่ะดำไปนี่เลย นะฮะแล้วก็ ไม่เคยบ่นเหนื่อยบ่นอะไรกับครอบครัวเลย
ครับ
นะครับตั้งใจทำงานเจอลูกก็ทักทายปกติคือเขาจะไปลงกับภรรยาเขาแทน ลูกโทรมาเนี่ยครับลูกครับลูก
อ่า
เมียโทรมาว่าไง
อ่า
นี่เป็นอย่างนี้สองเสียงสองเสียง
เป็นอย่างนั้นไปก็เรียกสองเสียง
ครับ ก็ต้องขอบคุณป๋าทุกวันนี้ก็เวลาอ่านชอบเป็นคนชอบอ่านแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นประโยคอะไรเงี้ยที่แบบทัดใจอะครับมันก็จะบอกว่าหนูขอโทษที่ว่าหนูยังเก่งได้ไม่เท่าครึ่งหนึ่งของป๋าเลย
แน่
เพราะว่าหนูก็ยังมีบ่นมีอะไรบ้างไงบ่นมีท้อมีอะไรบ้างแต่ป๋าไม่เคยพูดไม่เคยบ่นเลยเหนื่อย
ครับ
ขับวินตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นมาซ้อมเพลงหนู5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มแล้วก็ขับต่อถึงตี 2ตี 3ก็กลับบ้าน ชีวิตของป๋า อะ ไปอยู่กับเด็กไง
อ๋อ
คือเขาไปส่งเด็กนักเรียน
อืมเออ
เด็กนักเรียน
อำเองเลยไม่อังอำเองเลย
ใช่ รักป๋าครับขอให้ป๋าอยู่กับหนูนานๆครับ
ครับ ครับผม
ป๋าเป่าด้วยนะป๋า
Happy birthday
Birthday to you
อ่า
อ่า
ครับผม
ครับผม
ครับผมป๋าอยากมีอะไรอยากพูดกับลูกชายไรอันไหมครับ
เด็กก็จะ
ก็สวัสดีทุกท่านครับผม สำหรับในความเห็นของคุณพ่อที่มีต่อลูกนะครับ คือเห็นเขามาแต่เด็กแล้วก็พยายามจะ ทำให้เขาแบบมีความสุขที่สุดในชีวิต พยายามแบบทำสิ่งที่ดีให้เขาไม่ว่าจะทำอะไรก็คิดถึงแต่เขา จน มามีอยู่วันนึงเห็นได้ยินเขาร้องเพลงครับ ก็เลยแบบเอ๊ะลูกเราเสียงดีนะ ก่อนหน้าไม่เคยได้ยิน ก็เลยแบบ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบคิดว่า น่าจะปูทางเขามาในทางการร้องเพลง ว่า น่าจะเหมาะกับเขาเพราะว่า ดูจากที่เสียงที่เขาร้อง ตั้งแต่วันนั้นมาก็จุดประกาย ให้เขามาตลอด ก็ฟูมฟักเขามาตลอด จากแบบสิ่งเล็กๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน วันนี้ ก็ยังไงก็ขอให้หนูมีแต่ความสำเร็จ นะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีคนรักคนเมตตา แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า <laughs> ขอให้หนูแบบ
วันเกิดใคร
สะดุดอยู่นิดเดียวเองมีแต่คนรักเมตตาพ่อ
แล้วก็ขอให้หนูมีความรุ่งเรืองนะครับลูก
เสียงปรบมือดังให้ความน่ารักของหัวหน้าผมหน่อย น่ารักมาก
เดี๋ยวให้แพทริกอวยพรสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับครับพระจิกสำคัญนะคนนี้สำคัญเหมือนกัน
แต่งตัวฮิปฮอปเลยมัน
ฮิปฮอปของครอบครัว
แม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะฮะก็เหมือนงานที่แล้วเลยเขาพูดไว้ดีมากผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็นอกจากรักป๋าแล้วก็ขอให้ป๋าอยู่กับพวกหนูไปนานๆนะครับ
อ่า
ป่าด้วย
อันนี้แม่อังเลยอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญมากอันนี้ตัวนี้สำคัญ
ก็ยังไม่ได้ ปีนี้เป็นปีที่33เนาะที่อยู่ด้วยกันมา ไม่ใช่
มาอย่านับผิดกันดิฮะ อย่านับผิดกันสิครับ
ไม่ใช่อายุ54แต่เป็นปีที่33 ที่อยู่ด้วยกันมา
อ๋อ ที่อยู่ด้วยกัน ครับ
ก็ขอให้ป๋ารักตัวเองบ้างรักษาสุขภาพ ห่วงแต่คนอื่นขอให้ห่วงตัวเองเยอะ
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ18อ๋อ18 เชิญต่อฮะเชิญต่อ
ๆขอให้ป๋าสุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกไปนานๆแล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนแบบนี้ตลอดไปนะ
หอมด้วยหอมด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บปากด้วยจุ๊บปากด้วย
และต่อไปเป็นพิธีที่สำคัญ ซึ่ง ความเป็นรูปผู้ชายไทยความเป็นลูกของคนไทยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความกตัญญู และอีกสิ่งหนึ่งที่จะแสดงถึงความกตัญญูได้นอกจากการดูแลครอบครัวแล้วนั่นคือการกราบ
อ่า
นะครับผม
กำลังเมื่อยเลยพี่ขอบคุณมาก
ครับผม
นึกว่าเราเมื่อยเขายกมาให้เราเมื่อย
คิดไว้แท้ๆคิดไปเลยคิดไปเลยเดี๋ยวต้องเล่นแน่ๆได้ดังใจเลยหัวหน้า
ได้ดั่งใจไหมได้ดั่งใจไหม ไม่
หันทางนี้ทางนี้
เอออ่า
หันทางนั้นเห็นดากอย่างเดียวนะ เชิญครับ
เฮ้ยไปทางตลกซะแล้ว
เนี่ย ทำคณะตลกไปแล้วเชิญครับเชิญป๋าครับเชิญครับ
มาป่าต้อง แม่จะกราบด้วยเหรอ ไม่นะ อ่า
ลูกชายสองคนวันนี้นะครับนอกจากความในใจที่บอกพ่อแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกไว้แสดงถึงความรักที่มีให้กับบิดามารดานะครับ นะฮะ นัดมุกกันเหรอฮะนัดมุกกันเหรอฮะ นั่นคือการกราบครับ นะฮะแสดงถึงความรักความกตัญญูครับผมส่งครับ มุกตลอดเลยมุกตลอดเลยเก็บไว้ใช้คอนเสิร์ตเดอะไลอ้อน2บ้าง เสียงปรบมือดังสักครั้งได้ไหมครับ ภาพที่สวยงามนะครับ แม่อังรดน้ำมนต์แล้ว มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวถ่ายรูป นะครับหอมแก้มหอมแก้ม เผลอไม่ได้แล้วแม่อังจะหอมก่อนตลอด หัวหน้าบอกเดี๋ยว หอมไปหอมที่บ้านนะฮะเดี๋ยว นี้เดี๋ยว ให้ลูกสองคนหอมนะฮะ
แม่หอมกับป้า
อ่านะครับ
ขอบคุณครับป้าป๋าครับ
ครับผมครับผม
เชิญลุกเลยครับ
ครับผมครับผมเรียบร้อยนะครับผม
อ่า ฮะวันเกิดคุณผ่านมาแล้ว
จัดกันคนละวันจัดคนละวันแต่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะฮะ
จัดคนละวัน ใช่ครับ
อีกสักอย่าเพิ่งฮะอยู่ก่อนนะอยู่ก่อนสักนิดนึงผมขออนุญาตให้ แม่งานวันนี้ ได้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับกับการจัดงานครั้งนี้กับป๋าต่ายด้วยนะฮะเรียนเชิญแม่ลินครับเรียนเชิญครับแม่ลินกล่าวเลยน้อยเสียงปรบมือดังให้กับแม่ลินครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาร่วม บันทึกความทรงจำในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ขออวยพรให้ป้าต่ายมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดูความสำเร็จของน้องไรอันกับน้องแพทริกไปนานแสนนาน ที่ให้สัญญาว่าจะเป็นลมใต้ปีก
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญครูเกตกับแม่แก้มนะคะเป็นตัวแทน
ไม่ลินครับ
กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับ เหล่า FC แทนค่ะ
ครับ แล้วไม่นัดแต่แรกนะครับครูเกตต้องลุกมาใหม่อีกที อ่า ปรบมือให้ครูเกตครับ ผู้หญิงที่มีสัดส่วน 40 40 และ 40 ครับ 44 แล้วครับอุ้ยตายแล้ว สมบูรณ์
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ขอขอบคุณแม่ลินที่ ให้มีงานวันเกิดป๋าต่ายครูเกตจำภาพป๋าต่ายที่ประทับใจที่สุดช่วง ที่ไรอันอยู่อนุบาลนะคะ คือวันนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุ พ่อต่ายเลือดเต็มขาเลยแต่เขามารับลูกอ่ะ เขาขอโทษลูกเขาคุกเข่าเลยบอกขอโทษครับลูก ที่พ่อมาช้า ตอนแรกเราก็ว่าทำไมมาช้าจังเลยคือเลยเวลาเลิกแล้วนะไรอันก็เริ่มจะปากเบะแล้ว แต่พ่อต่ายขอโทษลูกแต่ตัวเองเลือดเต็มขาวันนั้นคือแบบเห็นแล้วน้ำตาซึมเลย เป็นเรื่องราวที่มันดูแล้วประทับใจในความรักของพ่อที่มีต่อลูกอ่ะ เขาดูแลลูกดีมาก ทุกครั้งที่เราเห็นครอบครัวนี้รู้สึกอบอุ่นทุกกิจกรรมในโรงเรียนเขาไปร่วมหมดเลยทั้งครอบครัว ครูเก๋ก็ได้สอนทั้งแพทริกทั้งไรอัน น่ารักทุกคน ในเรื่องในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้พ่อต่ายอยู่เป็น กำลังใจให้ลูกชายตลอดไป แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นหนุ่มตลอดกาล ดูพ่อต่ายตั้งแต่สมัยเมื่อ 20 ปีได้ไหม เนาะประมาณ 18-19 ปีที่แล้วก็แบบนี้ค่ะตอนนี้ก็แบบนี้ คือเป็นหนุ่มคงกระพันเลยค่ะ ขอให้มีความสุข รอกว่าเดิมอีกขอพ่อต่ายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกชายไปนานแสนนานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะจะขอกล่าวแทนในนามของ พวกเรานะคะ ดีใจมากที่เราได้มา ร่วมอยู่ ในงานของป้าต่ายวันนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขค่ะ น้องนะคะ บอกไม่ถูกเลย ดีใจจริงๆที่มีส่วนเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ ค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ขอให้ต่ายสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ
อ่า
เชิญนะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ขอบคุณครับ อ่ะมา
ถ่ายรูปรวมค่ะเดี๋ยว
แป๊บนึง
เราจะขอมอบของขวัญ
แม่ลินมีของขวัญให้นะครับมอบของขวัญให้นะครับ
ทำไมไม่มอบหลังไมค์
ครับผม
มอบตอนนี้เขาก็โดนเก็บสิ
เออ มีตู้เซฟมาด้วยใช่ไหม
อืม
เสียงปรบมือดังสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผม ครับผมแล้วเดี๋ยว ให้ ป๋ากับแม่ลงไปพักผ่อน
ได้ครับ
นะครับผมขอบคุณครับเสียงปรบมือดังให้กับครอบครัวจำปาสินสักครั้งหนึ่ง ครับผม
เดี๋ยวน้องชายนะฮะมีความประสงค์อยากจะร้องเพลง
ฮะ ด้วย
ครับ
ครับ
เพลงคู่